อื่นนี่บ่เฮ้ย <laughs> ซ้อมคักแท้ติ อย่า น้อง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 แหละ
เนื้อสดๆได้พี่น้องเอ้ย
มากินนี่อ้ายบ่เอาเลยอีหล่าก็บ่เอา
บ้านนอกเฮา
อ่ะซ่อนกันอ้ายอ่ะไอ้น้องขึ้นน้ำรถเด้อ อ่ะน้องขึ้นมาหลังนี่ลูกขึ้นนี่
เนาะ
ผู้ดีแซ่บ
ผู้ที่แซ่บผู้ที่แซ่บ
มาบุญมาซิมเลย
แม่ย่าเนาะ เชื่อยาอ้ายก็บ่
แซ่บบ่
<laughs>
โอ้แหลมเห็ด
เอาบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเปิดคลิปเปิดภาพยามค่อยค่ำลงแรงเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
เจียวก้อยมันใส่บี้แล้วบ่แหละเจียวสม นี่เจียวยังนี่
แสงตะเวนไก่สลับขอบฟ้าไปแล้วเนาะ ยาม4 โมงแรงพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ สโลวนโฮเซลแน่พี่น้องเอ้ยเนาะตุ้มๆต่ำๆแน่เด้อพี่น้องเอ้ย
พันดังๆแน่ผู้ได้พันกระดูกนะ นี่ใช้บัดนี้ กล้องได้ยินนำแน่ใช้แปลงหัวเกลือใช้เพิ่นบ่ดี
ตุ้มๆต่ำๆแน่ ทั้งผักทั้งลาบทั้งซอยทั้งตำพี่น้องเอ้ย
หก ออกมาแล้วเวลามีมึง
มีครบ
เพราะว่า
อันคันก่อนคันมึงหามาให้กูก่อน
ไว้ให้แก่แขกคนเนาะญาติพี่น้องเฮานี่แหละที่มาซอยเวียกซอยงาน
มึงนู่สิทา
กินกันพี่น้องเอ้ย
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเอาบุญนำกันเด้อมื้อนี้
โอ
อ่า
เด้อ้
ยเอาบุญนำกันเอาบุญนำกันพี่น้อง
กิน สีดหัวมาซอยจุนี่
นั่น
<laughs>
ในป่าสิซอยจุให้พี่น้องกินให้ลูกหลานกินนี่
<laughs> เลย
กินบ่เป็นดอกซอยจุสิเฮ็ดละสิเฮ็ดลวก
ลวกเอาเนาะยาเนาะ
เออจังคอยคักวิ
ลวกเอา
หากินยาเด้อ
โดย
แซ่บทุกอย่าง
เป็นนี่ก็ให้กำลังใจแม่อยู่
จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดบ่วิน
พี่ก็เป็นแผนก
เด้อมากินสีงัวเด้อมื้ออื่นนี่เป็นบุญได้นี่เด้อ
แผนกหน้ากระปุ้นเนาะตอนนี้ อ๋อ
คุณ
หน้ากระปุ้น
ใหญ่
พี่น้องเอ้ย
หมอบักใหญ่เลย อันนั้นแม่นอันนั้น
แล้วพ่อไปนั่งเบิ่งตัวเองได้หั่นติ
แม่อันนั้นแม่อันเจ้าพระพันเจ้าอันนั้นนะที่แผนกน้ำข้าวปุ้นสุดน่ะ
แผนกหน้ากระปุ้น
เออลิ้นน้ำนองเด้อลูกเด้อ
กระปุ้นแผนก
ป้าซอยเพิ่นเฮ็ดเวียกก่อนเด้อ
ผักทางนั้นเนาะอ๋อโธ่ แผนกผักเฮา
ดู
<laughs> ไปไกลบ่ได้พี่น้องไปต้องอยู่ ต้องรักเบิ่งไกลๆเอา ทางนั้นอันตรายโพดพี่น้องเอ้ย <laughs> ทางนั้นอันตราย เนาะเอาพี่น้องเนาะให้เบิ่งแค่ผ่านๆพอ แผนกพ่อครัวเฮาอันนี้ กำลังต้มน้ำยากระปุ้นหรือว่าน้ำยาขนมจีน เนาะทางฝั่งไทยเฮาพี่น้องเอ้ยน้ำปลานิล ผสมด้วย
เจียวหมู
เป็ดเนาะ
เหลืองเนาะ
เดืองเนาะค่ะเดืองเนาะยา
อันที่แก่กว่า
อันนี้เพียขมๆพี่น้องเอ้ย
หอมมาก นั่นค่ะปลาแดกมาก
แม่แล้วนะตัวอ่อนนี่ใส่ลาบเนาะ
เด้อนะเด้อตั้งกล้องหาได้บาท ตั้งกล้อง
ม่วนเนาะไปยัง
แม่น้องนิวเนาะ
<laughs> สบายดีพี่น้องเอ้ย
โดยสบายดีเบิดสุขุทุกคนเด้
โด
อ
ย สบายดียามแรงๆ
อ่า
ตรึมตึมตั้ม
อืม
ล่มเลยลูกเด้อ
ดึมตุ่มตั้มจังหน่อย มีเสียงเพลงนิดจังหน่อย
ฮะ
เพิ่นกำลังเอาตู้มาเปิดอยู่
โอ้
อ่า
มันก็ม่วนเท่านั้นแล้ว
<laughs> เปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บ
คำเรียนไปประแดกควรให้ป้าแน่ อยู่ในเพื่อนน่ะ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้
ประแดกขวดเด้อฟ้าแดง
อสบายดีเนาะ อันนี้แผนกนิ้วในแผนกหยัง
แผนกตามค่ะ
นี่
มีอยู่บ่ขิงกัน
<laughs>
คนบ่คิง
<laughs> มีถือว่าสิใคร ตำข้าวไว้ใส่ลาบพี่น้องเนาะ
อืม
แล้วก็น้ำข้าวปุ้นแล้วก็อบเนาะยาเนาะใส่อบ
แม่น โดย อืม
โดยลูกเฮ้ย วินเนอร์ก็จากซอย
ย่านลูกมีดย่านมีดย่านมีดใช้อ้ายได้ไปเล่นน้ำอ้ายไป
ใส่อ้ายดิ
อ้ายอยู่ไส
ไอไปเอาปลาแดก
ขี่รถไปลูกไป
อืม อ่า
ใส่อ่ะ
ใส่ไม่แต่แบบว่าใส่ เพื่อนตัวนั้น
โอ้
เขายังบ่จักนั่น
คือบ่เอาไปนี่เราใส่อบกับบ่แซ่บบ่
แม่นเลยว่าเขาใส่ซ้ำไว้ ใส่ออนเกลือเป็นหัวไว้
อืม
บ่แม่นคิงบ่จักบ่ คือเดืองแท้หญ้า
บัว
<laughs> หญ้ากระดมหญ้าก็ได้
มาแล้วมันคนละสี
เอ้ยหลานไผ่ตัวหญ้าดมนะบัดนี้
หิวพ่อบ่ ยังค่ะบ่ มื้ออื่นน่ะ ว่าแล้วต้องใส่อีก
อืมขายังได้อันน่ะโอ้ยบ่เอาลูกละ
ใส่อีกบ่
อีกหน่อยหนึงเนาะ
เอามาสั่น เนาะ ตัวนี้
อ่า
เอาตัวแก่นี่บ่
อืม
ตัวนี้แก่แล้วยาย
กะแล่มบ่เอาได้
บ่บ่
เจ็บคอ
อะ
ถ้ากินข้าวก็จี้กิน
อะไร
บ่
ได้ เอาเกลือ
เขาจีบ่
ใส่ข้าวจี
อันนี้
เขาจีบ่
ข้าวจี้ก็แล้ว
ฮะ
มี
กะแล่มก็มีข้าวจี้ก็มี
ยังลูกไปเอาข้าวจีน้ำปลาไป
ไปมาเด็กๆมาเอาเขาจีไว้
ไปเอาไปเลย
มาพี่ มาเอาเขาจีไว้
เดี๋ยวไปเอาตุ๊
ตึกตึกตึก
นี่มึงระวังเด้อ
ไปไปไป
แล้วมึงสิเฮ็ดยาก
เอาเขาจีเขาจี เขาจีมา
ลึกคึกคืนเนาะ
ก้อนเท่าไหร่
มื้อนี้กับมื้อเช้าแล้วเนาะยา
ก้อน 5,000เอา 10ก้อน
มื้อเช้ามื้อนี้ก็เบิดมื้อพี่น้องเอ้ย
มืออื่นแฮงคือคืนกว่านี้
อ่า
คึกคืนกูนี่อันนี้สำรอง
เอา10 ก้อน
มันมีดอง
<laughs>
ใส่
ใช้นุ่มบ่
อันนี้สามงาน
หลายงาน
เอา 10ก้อนเด้อ
สามงานชนกัน
มาไปดูลัดเอ้ยมาขอจีไว้
งานบุญนี่มีงานเดียวเนาะ
ให้หลานมาขอจีไว้
มีดอง
งานดองงานดองสอง
โดยงานดองซองพี่น้องเอ้ย
เอา20ก้อนเลยก็ได้
โอ๊บตัวนี้จะเอาลงหม้อมันบ่หลาย
เลย แม่ใส่น้ำข้าวปุ้นเนาะยาเนาะ
ก้อนละ 20 ก้อนกับ 100,000เนาะ
ให้เอาหลานหน่อยเรามานี่
นี่บ่ใช่รัน
กินบ่ล่ะ
บ่มีบ่
กินบ่ตัวถาเอาเด้อ
เอาอันบ่แม่น
ถาเอาแล้วตัวไปยายน้องเด้อ
อันแม่โพน บ่แม่นแม่โพบ่
ยายน้องเด้อ
คนละคนบ่คือกันแท้ อย่าคือกันเนาะ
นี่คือเราอยู่
เออ
เอาบุรัดเขาจี
เอ้ยน้องกันบ่เราเอ้ยน้องกันบ่
กินบ่ วินเนอร์กินบ่วินเนอร์ กินบ่เขาจี
สิเบิ่งฮู้
โดย
ไป
<laughs>
ยังเนาะ <laughs> ไม่อยากไปเบิ่งกล้องแล้วพี่น้องเอ้ย มาไปเบิ่งแล้วก็มานั่งเบิ่งตัวเองแล้วบัดนี้
มันมาหาจอบร้อยบอกคุณพะวง กลางไว้พะวง บอกไว้คอยเบิ่ง
<laughs>
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เราว่าปิดจะได้กินนี่เนาะเราบ่ได้เว้านำ <laughs> เลยมาบุญนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
ถาเอาเด้อลูกเด้อเบิ่งน้องเด้อหมู่ให้น้องไปไกลทอรถเด้อ
มื้ออื่นเป็นมื้อตั้ง มื้อนี้ก็เป็นมื้อกะเกียมเตรียมงานเนาะย่าเนาะ
นี่ทอนห่อนจักแถว โอ้
เออมื้อนี้เตรียมงาน
โดยมื้ออื่นนี่ก็เบิดมื้อ
โทรหาลุงแดงให้แน่
ขี้ฮอดลุงแดงว่า โอ้ยบ่ได้ชวนมานำเนาะ
จักมาบ่จัก
เนาะ
เออตัวนี้ลวกนี่นะบ่
<laughs>
บ่ได้บ่แม่นบ้านเดียวกันเนาะ
ขายดีอยู่บ่ช่วงนี้
คนละบ้าน
แนวพักยังสิ เอาสิพักยัง
ผักกะหล่ำเนาะ
พักกะลำ
กะหล่ำ
เฮ็ดบุญ
มันละ ผักกะลำแล้วก็
แม่นแล้ว
อ่ะ
เตรียมไว้แล้วเนาะย่า
ผักกะทอง
ให้อ้ายก่อนเนาะ
มื้ออื่นมาก็ให้
อ้ายก่อนเนาะ
คือบ่ได้เห็นบ่ปี
อ่ะ
คือบ่เห็นเอาก็ซอยซ้ำหนึ่งซอยหลายซอยซ้ำพอกินมาแล้ว
ฮะ
โดย
ผักกะทองก็หอมป่นนั่นแหละ
มื้ออื่นก่อนก็ได้ มื้ออื่นมาบ่ เออมื้ออื่นมา
น้ำกระปุกนี่เพิ่นเฮ็ดเลยเหรอวะเนาะหรือว่ามื้ออื่นเช้าบ่ตอนดึกบ่หรือว่าอะไร
เฮ็ดแล้วก็แบ่ง ยังบ่ฮู้สร้างบ่ทัน
เดี๋ยวถามพ่อก่อนเอาตัวนี้ก่อน
บ่แม่นสร้างบ่เนี่ย
มา
หาบุญรัตน์
ได้อยู่ปีใหญ่ปีนั้น
โอ้
ปูมาแล้ว
เซฟเพิ่นยังบ่มานี่ผู้ช่วยเซฟ
ลูกมือ
ลงมือ
คันบ่มีสักแท้ก็ได้คือกันนั่นแหละเฮาก็เป็นอยู่หักบ่ทอเขา
โดย เนาะ
เดี๋ยวไปเอาข้าวจีน้ำลุงบุญน่ะ
เอาไว้ขอจีไว้
เอ้ยเอาข้าวจี้ให้ลูกให้หลานกินแน่
เอา
ใส่
เห็นนุ่มซ้ำ
เอาพี่น้องเอ้ย
เอาที่ดอกก็ได้เอาที่ดอกก้อนหนึ่งบ่
มา
ฮะ
เบรกไว้ก่อนเนาะเอาเทื่อละขั้นตอนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ เอา เอาวินเนอร์เอาวินเนอร์เป็นวัดไปได้วินเนอร์นี่
พี่น้องเอ้ยบรรยากาศในงาน
จะได้ก่อน งาม
กะเกียมมื้อนี้เนาะ เพิ่นทางพ่อบุญก็ซื้อข้าวจงข้าวจี้ให้ลูกให้หลาน
ครบจะก่อนแหละ รอบก่อนพี่น้องแซ่บบ่
ขอบใจแล้วนะจ๊ะกะ
ขอบใจเด้อ
ใจเด้อ
<laughs>
<laughs>
เราคนบ่รอดพี่น้องกันเนาะ
โดย
เรามา บ่กินเหล้ากินเบียร์แต่ว่า กินอาหารได้ ไปให้ปูให้ปูไปเอาให้ปูเอาให้ปู
ปู ให้ปูป้าลูกไปเพิ่นเห็นปูเพิ่นป้าลุงเอ้ย
ไปให้ปูเด้อู
ป
ให้ปูเด้อ
บ่ได้ลืมได้ปูเพิ่น
ให้ปูเด้อ
เฮ็ดไปแล้วป้าลุงเอ้ย
ไปเบิ่งว่าจะฮอดบ่ล่มจำปาจัก ให้ปูเด้อให้ปูเด้อ
เพิ่นสิได้ยินบ่ปูเพิ่นสิเห็นบ่
ปู ปูเอ้ยปู
ปูเอ้ย ปู ให้ปูไปลูก มึงในร้านเอาข้าวจี้โอ้กินเอง
<laughs>
ห้องปูปูลำหลัง จื้อได้ปูเอ้ยจะลงรถมาเพิ่นก็แบกข้าวจีมาให้ปู
ก่อนนะ
แพงปูนะแพงปูนะ
เขาสั่งเอาเหรอ
มาเลยจะได้อยู่ลำปูแล้วบาทนี่พุ่นพุ่น
เอามาแล้ว ใช้ทงแล้วก็ได้ใช้ทงไว้
พุ่น
เบิกละ
มาแม่ถือให้มาโลกเฮียได้ฮะ เฮียได้ฮะไปบัดนี้มาพี่มากินพี่มา มากินพี่ กินอึ๊บ
เอาลูกเอา กิน
ฟังในปูห้องนะปูกินบ่เบิดแล้ว
เขาชื่อจักกันเนี่ย
จางเพิ่นเห็นเจ้าลงมาแต่รถปูปู จื้อแท้ปูเพิ่นน่ะโดยไปให้ป้าปาไปใช่ป้าปาเด้ ไปให้พ่อปาไป ใช่พ่อปาเด้ อ่ะพี่น้องเนาะ มาเฮ็ด
พกแตก
เฮ้อ ใช่บอกกับบาปแล้ว ยังไม่แตก
เนื้อไม่ครัวเขาจี้เด้อเขาจี้
บอกคกแตกนะต่อยเด้อติ มาซอยเหงื่อกระปุ่นบาดนี้ปลาดุงไงเนาะ
เลยยัง
ข้าวจีข้าวจี ให้มันคู่กันเลยพ่อบุญเลย
ฮะ
ให้มันคู่กันแล้ว
เลย
คู่ประเทศ
มันบ่หรือบ่
ซอยเหงื่อกระปุ่นบ่บาดนี้ล่ะ หลานสาวปลาลุงเลยเพิ่นมาซอยเวียก
เรือ
มาและละมันละค่ะ
เฮ็ดมันยังได้บาทนี่
ของมันพักพวกเจ้าผัดเอามาเอาพักขึ้นโต๊ะนะ
เนาะ ใช่ป่ะ
เอาพักขึ้นโต๊ะนั่นบาทนี่เอาฮุบเฮาบาทนี่
เลย
เนี่ยคอยตัดเรียบร้อยมิแต่ว่าพวกเจ้าสิเฮ็ดได้แล้วก็แล้วแต่
โดย ลุงพี่น้องเลยนะ <laughs> เราใหม่ห้องปู อันเอ่ยเป็นไอเลย
อืม
จัดไปให้ลาก่อนเอ้ยเจ้าลูกโตเฮ้ย
เฮ้ย เกิดเหตุไม่คาดคิดแล้วลูกข่อย
จักไปหมุนไปสั่งเนาะอยู่หันเนาะ
กระสอบก่อนคุกกระสอบ
พี่น่ะรถมาลิ่นอยู่นอกพี่มาลงมา
เบิ้งไอ้ลุงเอารถออกก่อนจะนี่ไปอย่ามันอันน่ะไปเอารถออกก่อนเนาะ ลุงเอารถออกก่อนเด้อ เดี๋ยวไว้ ลุงเอารถออกก่อนเด้อเอาบอกไว้
เฮ็ดไปได้สรุปนะ
มันหลบเด้อ
ว่า บ่ฮักก็บ่ได้อะไรดอก พอกินมาแล้ว
เอ้ยมี
เออสั่นกระล่างอันโมเมนต์อันเฮ็ดซอยก่อนจังละ
เบี้ยเจ้าแก๊สเท่าไรก็ 330,000บ่
ป้องในสองสามกระสอบได้ชุนนี่
เอามาให้เฮาอีกเด้อบ่เนี่ย
เนาะ
เอามาให้3แก๊สเอ้ย2แก๊ส ตัวนี้เป็น3เนาะ1
เบิ่งนอกแล้วเด้อใช่น้อง
1 2 3
เออ
โดย1 2 1 2 3 4 1
ปรับใหม่เด้อเริ่มหักม่วงเพิ่น
3 4 6 7
ยังบ่ได้ขายเบียร์ขวดเอ็งสิขานน้ำแก๊ส แซ่บแน่แหละ
มีแล้วเข่าหนึ่งเลยได้
10อ่ะ33กับ9 9 909,000เนาะ
ละจ่ายเบิดบ่
จ่ายหมดเลย
ไปพาเด้อกันถ่ายเอากันช่วยกันได้
ยังน้ำใส่หันไปใส่แล้ว
เฮ้ยพอเบียร์มาแล้วบ่
เอาอีกบ่น้ำ
ไปซะเอาเฮือนเอาอยู่เฮือนบ่เรียบร้อย
บ่มันจะขุ่นแน่นี่
โอ้บ่ได้เลยสิได้ดอกไผ่ตัวนั้นนะโอ้ย
โอ้ตื่นดิ
ไฟเสียบแล้วบ่
ยัง
ไฟทางนั้นเสียบแล้วไว้ดู
ใส่หลายเติบ มันมักพริก
แค่น่ะ
เดี๋ยวนี่แล้วเลยให้หมอนี่ไปล้างมือเอาเขาจีแล้วก่อน
ไอ้นู้เสียบหัวปากน่ะ
ไปเอามาเพียน
ไปล้างมือตัวแล้วนะมันจะละลายไปแล้วนี่นะ
เบียร์เอา
ฮะ
คนเบียร์เอาก่อนจ้ะคือกัน พอได้บ่
ไปแล้ว
พอได้บ่
รออยู่
จัดหนักจะเต็ม
ใช่เลยมันไปใส่หมอหน่อยนะ
ระบาดพี่จาง จังใด จางหน่อย เอาบ่น้ำตาป้าเอา
อ่ะ อะไร อะไรวะ นั่นบิ๊กบี้ยังสั่ง
เดี๋ยวเด้อ
ใช่
เดวินเดอร์
ที่มันมีช่องมีในห้องไหน
นอนนี่บ่ ใช่นี่ด้วยบ่อ่ะโอ้ยไปเลย
นี่คือผักสู้
ผักสู้บ่
ผักสู้ได้บ้านเพิ่น บ้านเดือนบ้านเนี้ย
ผักกะหล่ำ
เออ กะหล่ำคือกัน เอ้า บ่เฮ็ดได้ลูกบ่เล่นบ่เล่นเม็ด
เรียบร้อยแล้ว ท่านอยู่ในโต๊ะเอาออกมาให้เราเบิ่งว่าพ่อบ่พ่อบ่ทำใด
อันนี้เงี้ยข้าวปุ้นบ่
โดยเนี่ยข้าวปุ้น มันสิบ่รอดพื้นนี่บ่เฮ้ย <laughs> ซ้อมคักแท้ติ อย่า
ลวกหันมันอ่อนบ่แม่นสิคือขู่
ไปขี่รถไปดูไป
ขี่รถขี่รถล่ะขี่รถขี่รถอ้ายผู้ ขี่รถเอื้อยไปนอกไป ขี่รถเด้อ ตึกๆเด้อ
ตำเลยบ่
เออ ให้น้องกินน้ำให้น้องกินน้ำ ให้น้องกินน้ำ
ซื้อมาอยู่
ให้น้องไป ให้น้องน้ำเด้อ
หาไม้แล้วรถอาอยู่ในคุณบ่เป็นถุงเนาะ
เขาแก่แล้วทั้งแม่
ปุ่นมาอะไรพี่น้องเลย
ไป
แม่นแล้วล่ะเนาะ
เอื้อยครับบ่
เอื้อยเฮาเอื้อยเจ้า
ป้าแล้ว
ป้าบ่
อันนี้ให้มันตำใส่อกก่อน
หมุนพวกจักอาบ่แบบนี้บ่
เอาสิยุบให้เจ้าตำมาตำมาเอายุบมาสิตำ
อืม
พ่อบ่มี
เป็นไงมีความรู้สึก
หือ
ความรู้สึกเป็นไง
สิเป็นอะไรเนาะฮะ คือกันคือกัน กัน ส่วนหลายบ้านเฮาบ่ค่อยมีดอกข้าวปุ้นน้อยเนาะ
แม่น
บางคนก็เฮ็ดบางคนก็บ่เฮ็ดบางคนเฮ็ดยังไงเขาก็บ่ได้เฮ็ด
คือกันบ่อยู่พี่กะ เออ แล้วแต่เจ้าภาพคือกัน
มันหนักบ่หลายเอาถ่วมโคบ่เดียว
ไปขี่รถไปให้แม่ลูกมาสอน
ทางเนื้อก่อน
ไปรถซะ
เอาโคกให้เองเลย
โอ้ยเนาะ
อันนี้แผนกจุ
เอาพี่ลูกมาขี่รถพี่มาลูกไหม
จำเนื้อ
นี่น้ำอ้ายนี่ล่ะ
น่า
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
แม่นดีเฮ็ดชุบยังอีกบาทนึง
น้อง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 แหละ
เนื้อสดๆ
มากินอ้ายบ่เอาเลยอยากก็บ่เอา
อืม
อ่ะซ่อนกันอ้ายอ่ะไอ้น้องขึ้นน้ำรถเด้อ อ่ะน้องขึ้นมาหลังนี่ลูกขึ้นนี่
เนาะ
ผู้ดีแซ่บ
ผู้ที่แซ่บผู้ที่แซ่บ
ตามนี่บ่แรง ใส่อีบาทนึง
อุ้ยกระพาก่อนละว่ะเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
ซื้อแล้วเนาะเฮ้ย
ฮะ
ฮะ
ไปหาถาม
บ่นะซื้อมาแล้วแล้วก็มาขั่วเองแล้วว่าเนาะ
เขียนใส่ในรายการมันพริกข้าวปุ้น
มี
แม่นแม่นเอามาแล้ว แต่เขามาขัวเองกันบ่
แม่ คือว่าซื้ออยู่แม่
แม่นแม่นเอามาแล้ว
มันว่าพ่นนั่นน่ะคือว่าจับแล้วเนาะ
บ่ลวกอีบ่เฮ้ย มันว่าก็ว่าพลาน พลานเอ็ม บ่รอดเด้อแน่นี่
บ่แม่นอันเจ้าว่าเฮ็ดเอาเองแล้วแล้วว่ามื้อขัวเองก็แซ่บได้แล้วเอาตูท่านขัวให้เด้อีแม่
ตำล่าซุกตำล่ากะได้
โตเป็นบักพริกป่นซื่อๆตะกี้น่ะเราจับตัวขัวแล้วมาให้นะแล้วเจ้าว่ามื้อขัวเองอะเด้ได้แล้วเอาแต่ตัวเป็น
เอาก็ มาเบิ่งมาแซวแหน่พี่น้องกำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
ผงให้
เนาะ นี่ตั้งปลาแดกเป็นนัว
ห้องย่านเราบ่ได้เอาให้บ่ซั่น
กระตบ
ใช้แต่ธงตัวมันมีธงกาแฟได้ซะ เราเข้ามาเราเปลี่ยนเป็นตัวนั่นได้แม่เอ้ย ใช้มันอยู่ใช้ตัวเนี่ย อุ้ยอยู่ห้องผู้ห้องไปได้ เจ้าสิขึ้นมาบ่ <laughs> อยู่ห้องนั่นผู้ ห้องนี่บ่
ระวังล่มนะลูกเด้อ ระวังล่มเด้อ
ขึ้นได้เหรอ
ห่านระวังล่มเด้อ
โอ้นะคืออาคารคือว่าไว้ใน เดี๋ยวนี้เจ้าของแม่ เจ้าเข้าบ่ได้บ่
แดงๆบ่ปีกเอง
บ่มีในนี่กะ อยู่ห้องนั่นนะแม่ห้องมึงด้วย
ฮะ
เมื่อไหร่วะป้อนในคำหนึ่งแล้วบ่บุญก็หิวคือกัน
โดย
อ่า
ใบอันใบคือหัวเก็บมาหรือบ่
ว่าเราสิลืมจับใส่ อ่า เออในตะเวนน่ะนะ อันนี้เจ้ามันบ่เหี่ยวบ่
เมื่อแล้วเมื่อแล้ว
แล้วเมื่อไหร่ไปส่ง
มันบ่มี
โอ้เราขี่รถจักร
ตู้เย็นบ่มี
สอนมันลัง
ก็คอยรับไปส่งไปทางไหนไปว่า
เอิ้นหาเจ้าอยู่สิท่าสิท่าอยู่ในท้ายได้ท่านเมื่อ
ตั้งไว้นำกันอยู่บ่ พึ่งออกเนาะ เสน้ำนี่ได้ไหมอยากเสน้ำนี่ เออหาเฮ็ดได้บัดนี้เนาะ ถ้าเรามาจับให้ได้ตะกี้นะแม่นอยู่เราเปลี่ยน แต่เราเมื่อขัวเองก็แซ่บเราสิ ในบินเฮา เออเฮาว่าอยู่ตัวปน
เพิ่นต้องบ่ให้ใส่ให้เฮาบ่จักบ่
เอาอีเมลอ่ะเราจับตัวขัวมาเด้เฮ้ย ในอันในแมวอ่ะเอาเมื่อปนเอาเมื่อขัวเองแล้วเราเอาตัวเป็นพงนั่นท่านในขัวมาให้ พ่อแม่เนาะ เนี่ยแต่ว่าปัญหาแต่ว่าเราสิจับใส่ให้บ่หั่นแหละ
ตายคักปานนี้
ยัง
เบิ่งซะขอเบิ่งในใบรายการเรา
เออเบิ่งดูหาเราจดใส่
จดให้ข่อยอยู่บ่
นี่นะนั่นนั่นนั่นมากินไปใส่
อ่า
ปีดิบบ่ฮะนั่นนั่นนั่น
โอ้
ที่ว่า
อุ้ยอุ้ย
กลัวดอกลูกมัน ลูกป้อน
กินข้าวอีกเลยเจ้ากินเองอีก
เก่ง
บอนใจมันจะได้บัด
เก่งจังเลยตบมือในคนเก่ง
ก็เมื่อยเลย
จังหน่อย
เอ้ยโย
ไปเลยไป FC จังหน่อยตกใจ
ห่าน ห่านเอาไว้ก่อนเลย
เป็นสีแดงๆ
<laughs> อ่ะ นี่
ไปชิมพอไปชิม คนอยากชิม
ให้ปู่ซิมแล้วก็ยุกโป้เลยน่ะ
ยังเบิ่งสิ
มาบุญมาซิมเลย ซิมเลยนะ พักระบ่
แม่ยาเนาะ เชื่อยาอ้ายก็บ่อย
แซ่บบ่
ไม่ถือกัน
ตัวนี้นี่นี่นี่เฮาย่อปันกันแจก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 
ดาดดาดพี่น้องเลย
นี่ คันดาด
สูตรดาดเนาะ
มันอ่อน
แม่นบ่เบิ่งอ่ะ
มันอ่อนแนวนี้
โอ้ยพี่น้องเลย
คันว่าขัวให้มันแข็งเข้าใจแล้วบ่แหละเออคันเฮ็ดนาหันลวกกินแนวนี้
เนาะแซ่บๆนี่โทษพี่น้องเลย
เอาลวกบ่แล
ครับ
เออ
อืม
เจ้าอยากชิมบ่
ครับนี่เด้
แนวนี้มันอ่อนคันขัวหันเข้าโลแข็ง
อืม
แซ่บ
ครับ
เดี๋ยวจะพาจับเด้อ
อันนี้อบเนาะ
เพิ่นยังจับ เด้อันปั่นก็มีอยู่ ตู้ปั่นเอานี่น่ะ
ยัง
หรือว่าปั่นบ่ได้บ่
อยากกินเลย
ยายอยู่ไสล่ะ
หรือว่าต้องให้ตำมาบ่
โตตัง แม่นแล้วบ่ขี้
นะเอาโอเคพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยว เฮ็ดอยู่จัดโต๊ะจัดตั้งก่อนบาดนี้พี่น้องเลยเนาะ กินข้าวกินน้ำแล้วบาดเนี่ย ภาพบรรยากาศเนาะการทำเรื่องกินนะพี่น้องครับชมเนาะ
ไปสั่งพี่น้องเลยเนาะ
โดย
ช่วยเรียกช่วยงาน ทางในครัวเขาก่อนปลาลุงเลยเนาะให้พ่อบุญเพิ่นไปเตรียมโต๊ะเตรียมตั้งบัดนี้เนาะ
มา
ไปสั่งสำหรับคลิปนี้แม่น้องนิวก็สิได้ขอลาเด้อพี่น้องเลยเนาะไว้พบพ้อกันคลิปหน้าปลาลุงเลยเนาะคลิปนี้ก็พาปลาลุงมาชมบรรยากาศ งานเตรียมบุญจัดกองบุญมื้ออื่นเนาะพ่อบุญเนาะโดยไปค่ะสำหรับคลิปนี้สบายดีเด้อ
สบายดีพี่น้อง
เนาะ
โดย
ยายไปใส่ยายไปใส่
โดย
ยายไปใส่เฮ้ย
สบายดี
โอ้โห
ไปพี่น้องเลย